คุณเคยว่าความกับชีวิตตัวเองไหมครับ ในศาลจำลองของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นิสิตไม่ได้แค่เรียนกฎหมายจากหนังสือแต่พวกเขาขึ้นศาลจริงเพื่อเรียนรู้กระบวนการยุติธรรม จากการลงมือทำจากคดีจำลองสุดเข้มข้นไปจนถึงการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลง มุมมองชีวิตจริง นี่ไม่ใช่แค่การฝึกเป็นทนาย แต่คือการฝึกเป็นมนุษย์ที่เข้าใจความยุติธรรม ฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ในตอนล่าสุดของ MSU Insider ศาลจำลองห้องเรียนจริงของนักกฎหมายอนาคต เพราะบางทีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากตอนที่เราจำได้ แต่มันเกิดตอนเรากล้าลงมือทำจริง ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSU Insider ครับ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวในมหาวิทยาลัย มหาสารคามมมสบ้านเฮานี่แหละครับ สวัสดีครับวันนี้ผมแสนศักดิ์ขันทองครับ ก็ขออนุญาตชวนคุยเรื่องที่ฟังดูจริงจังนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสนุกกว่าที่คิดนะครับ เพราะเราจะไปดูศาลจำลองของคณะนิติศาสตร์มมสที่เพิ่งจัดไปสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ตอนแรกเนี่ยพอได้ยินคำว่าศาลจำลองนี่ผมแอบคิดในใจเลยละครับว่าเอ๊ะหรือเขาจะเอานิสิตไปจำลองเป็นจำเลยกันจริงๆนะครับ <laughs> อ่าไม่ใช่นะครับ นี่ไม่ใช่ศาลประชามติหรือว่าศาลตี้แต่ว่าเป็นห้องเรียนพิเศษที่จำลองบรรยากาศเหมือนอยู่ในศาลจริง จริงๆเป๊ะเลยนะครับ ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาไปจนถึงคดีครอบครัวครับพูดง่ายๆคือมันคือเวทีซ้อมมือของนักกฎหมายเนี่ยในอนาคตนะครับ ให้ลองว่าความพูดต่อหน้าศาลอย่างจริงจังกันตั้งแต่ยังเรียนอยู่ พอได้ยินแบบนี้ครับผมก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเราเรียนแบบนี้ตั้งแต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยโอ้ยคงไม่ต้องรอโลกความจริงมาสอนที่หลังนะ <laughs> และขอบอกเลยครับว่าในโครงการนี้ไม่ได้มีแค่ความเคร่งเครียดทางกฎหมายอย่างเดียวครับ เพราะว่านิสิตเนี่ยเขาใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปเต็มที่ครับ มีทั้งคดีครอบครัวนะครับ ชื่อเท่ๆว่า Love End Love End นะสิ้นสุดทางรักหรือจะเป็นคดีอาญานะครับที่มีชื่อว่า Mystery Theater ปริศนาโรงละครชีวิตจริงไม่ใช่บทละครนะครับ ฟังชื่อเนี่ยก็โอ้โหรู้แล้วครับว่านักกฎหมายรุ่นใหม่เขาไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้รายวิชาว่าความและศาลจำลอง ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของแนวทาง Active Learning ที่มมสนี่กำลังผลักดันเต็มที่ครับ เพราะว่าในยุคนี้นะการเรียนไม่ใช่แค่จำครับ แต่ต้องทำให้เป็นด้วยนะครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าศาลจำลองนี้มันมีดีแค่ไหนครับทำไมถึงเป็นก้าวสำคัญของนักกฎหมาย รุ่นใหม่และที่สำคัญเนี่ยเราทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นอย่ารอช้าครับไปขึ้นศาลเอ้ยศาลจำลองดีกว่านะครับ <laughs> ไปฟังเรื่องราวจริงนะครับ จากห้องเรียนสุดจริงจังแต่เต็มไปด้วยความสนุกของคณะนิติศาสตร์มมสกันเลยครับ
Transformation in three, two, one.
โอเคครับนะเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วครับว่าคณะนิติศาสตร์มมสเขามีการจัดศาลจำลองขึ้นมาแล้วศาลจำลองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่การแสดงจำลองเฉยๆใช่ไหมครับอ้าว ใส่วิกเป็นทนายความใส่สูทเดินเชิดๆต่อหน้าศาลอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่เลยครับเพราะศาลจำลองนี่มันคือห้องเรียน จริงจังครับที่จำลองขั้นตอนทุกอย่างเหมือนอยู่ในศาลจริงๆนะครับตั้งแต่การร่างคำฟ้องการเตรียมพยานไปจนถึงการว่าความต่อหน้าศาลเรียกว่าครบเครื่องกันตั้งแต่ต้นคดีจนตัดสินเลยทีเดียว ฟังดูซีเรียสไหมครับแต่บอกเลยว่านิสิตเขาทำออกมาได้เนียนตา ทำออกมาได้สนุกมากครับ เพราะแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีการเลือกคดีจำลองในแบบของตัวเองมีทั้งดราม่าครอบครัวอย่าง Love End สิ้นสุดทางรักเนี่ยฟังชื่อแล้วก็รู้ว่าถ้าศาลเนี่ยมีเวทีประกวดละครหลังข่าวเนี่ยน่าจะ ชนะเลิศแน่ๆครับส่วนคดีแพ่งก็ไม่แพ้กันนะครับเรื่องของสงครามมิตรแท้ ชื่อเท่ขนาดนี้ครับมิตรแท้นี่เป็นมิตรเนี่ยเป็นไม่ใช่มิตรที่มี ตัว ต่อเต่ารอเรือสะกดนะครับแต่ว่าเป็น มิตรมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นนะครับสงครามมิตรแท้นะครับชื่อเท่ขนาดนี้ฟังแล้ว นึกว่าจะมีซีนต่อสู้เหมือนในหนัง อเวนเจอร์จริงๆแล้วครับ เขาจำลองสถานการณ์ทางกฎหมายให้เห็นกระบวนการต่อสู้คดีแพ่งแบบละเอียดมากครับส่วนคดีอาญาโอ้โหนะครับชื่อ Mystery Theater นะครับปริศนาโรงละคร ชีวิตจริงเนี่ยไม่ใช่บทละครครับนี่คือมันคือระดับ ระดับนี้มันไม่ใช่แค่ศาล จำลองศาลแล้วล่ะครับแต่มันคือการแบบจำลองชีวิตเลยครับ กิจกรรมนี้จะขึ้นในรายวิชาว่าความและศาลจำลองโดยรองศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรวิสิตเจตนานนท์ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษมาต้อนรับและให้กำลังใจนิสิตด้วยตัวเองเรียกได้ว่าอาจารย์ก็จริงจังครับนิสิตก็อินกันสุดๆนะครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่โชว์ครับแต่มันคือการซ้อมมือจริงเพื่อเตรียมเข้าสู่วิชาชีพทนายความในอนาคตนะครับเพราะถ้าได้ลองว่าความจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ยังเรียนเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาสอบใบอนุญาตหรือว่าทำงานจริงเนี่ย ผมว่าก็จะไม่ตื่นศาลแน่นอนนะครับตื่นศาลนะไม่ใช่ตื่นสายนะ <laughs> พูดง่ายๆครับคือศาลจำลองไม่ได้เป็นแค่คาบเรียนธรรมดาครับแต่มันคือเวทีที่เปลี่ยนนักเรียนกฎหมายให้กลายเป็นนักกฎหมายตัวจริงนะครับ ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ยังไม่จบเลยทีเดียวล่ะครับ แล้วช่วง ต่อไปนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าเบื้องหลังของความจริงจังเนี้ย ว่าทำไมการได้ขึ้นศาลจำลอง ถึงถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของการเรียนกฎหมายมันช่วยเสริมสร้างทักษะชีวิตได้ยังไงบ้างนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ ครับคุณผู้ฟังครับรู้ไหมครับว่าเวลาพูดถึงคณะนิติศาสตร์หลายคนอาจจะนึกถึงภาพนิสิตที่นั่งอ่านกฎหมายเป็นตั้งๆจนโต๊ะสั่น เหมือนกำลังจะเตรียมตัว จะว่าความกับชีวิตตัวเองยังไงอย่างนั้นล่ะครับแต่จริงๆแล้วครับกฎหมายไม่ได้อยู่แค่ในตำราครับมันอยู่ในทุกกระ ทุกการกระทำนะครับทุก คำพูดนะแล้วก็ทุกการตัดสินใจที่มีเหตุผลรองรับครับนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมครับศาลจำลองเนี่ยถึงสำคัญกว่าที่หลายคน คิดนะครับมันไม่ใช่แค่กิจกรรมเก็บคะแนนครับไม่ใช่แค่จำลองศาลเล่นๆแต่มันคือสนามฝึกชีวิตจริงของคนที่อยากจะเป็นนักกฎหมายตัวจริงครับเพราะว่าในศาลจำลองเนี่ยนิสิตไม่ได้แค่พูดให้เก่งครับแต่ต้องคิดให้เป็นระบบต้องใช้เหตุผลที่มีรากฐานจากกฎหมายจริงๆครับต้องเข้าใจทั้งมุมของโจทก์และจำเลยครับต้องเรียนรู้ที่จะฟังอีกฝ่ายไม่ใช่แค่พูดให้ชนะครับ คือพูดง่ายๆครับคุณผู้ฟังนี่คือการฝึกศิลปะแห่งความยุติธรรมตั้งแต่ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยล่ะครับนะฮะ เอาอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมชอบมากคือศาลจำลองเนี่ยมันไม่ได้ฝึกฝนแค่ทักษะทางกฎหมายนะแต่ยังฝึกทักษะชีวิตด้วยครับคิดดูสิครับ เวลาขึ้นว่าความเนี่ยจำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ต้องพูดให้มั่นใจต้องทำงานเป็นทีมกับเพื่อนๆนะฮะและต้องเคารพกติกาครับ บางคนบอกว่าขึ้นศาลครั้งแรกเนี่ยโอ้ยมือยิ่งสั่นกว่าตอนสารภาพรักซะอีกหันแน่ แต่พอผ่านศาลจำลองมาแล้วเนี่ยครับต่อให้เจอศาลจริงเนี่ยก็คงไม่สั่นแล้วล่ะนะครับเพราะซ้อมไว้เรียบร้อยนะครับหรือว่าสั่นก็อาจจะสั่นน้อยลงนะครับ และที่สำคัญครับกิจกรรมนี้ยังเชื่อมโยงกับแนวทาง Active Learning ที่มมสกำลังผลักดันอย่างจริงจังครับ การเรียนรู้ที่เน้นการลงมือทำมากกว่านั่งฟังเฉยๆนั่นแหละครับเพราะว่าในโลกทุกวันนี้ความรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ใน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 สมุดแต่ว่าอยู่ในประสบการณ์นะครับที่เราได้ลองเองนะครับดังนั้นศาลจำลองเนี่ยจึงไม่ใช่แค่โปรเจกต์เล็กๆของคณะนิติศาสตร์นะครับแต่มันคือการสร้างพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้การใช้เหตุผลและความรับผิดชอบกันล่ะครับ รวมถึงจิตสำนึกความยุติธรรมด้วยนะฮะซึ่งเป็นหัวใจของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในสังคมครับ และในช่วงต่อไปครับเราจะไปดูกันว่าการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ใช้ที่มมสใช้อยู่เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีคิดของนิสิตยังไงครับทำไมแนวทางนี้จึงกลายเป็นมาตรฐานระดับสากล และทำไมมหาวิทยาลัยถึงให้ความสำคัญขนาดนี้นะฮะเตรียมกาแฟไว้จิบได้เลยครับเพราะช่วงหน้าจะเข้มข้นแบบฟังแล้วอยากกลับไปเรียนใหม่แน่นอนครับ
This is my gift for me, myself, and I.
ครับคุณผู้ฟังเมื่อพูดถึงศาลจำลองแล้วเนี่ยมันก็พาเราเข้าเรื่องใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดกิจกรรมนี้นะครับคือคำว่า Active Learning ครับชื่อดูมันอาจจะเป็นศัพท์วิชาการใช่ไหมครับแต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆมันก็คือการเรียนรู้ที่ เราต้องลงมือทำนั่นเองครับไม่ใช่นั่งฟังเฉยๆนะแต่แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจตอนสอบอะไรเงี้ยนะครับ เพราะจริงๆแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยใครเคยเจออาจารย์พูดคนเดียวสามชั่วโมงเต็มยกมือขึ้นหน่อยครับ เชื่อว่าหลายคนคงจำเนื้อหาไม่ได้ เท่ากับ ที่เราจำได้ว่าอาจารย์พูดเร็วมากอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับการเรียนแบบฟังอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พออีกต่อไปครับ เพราะความรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแค่ในห้องเรียนครับมัน อยู่ในการลงมือทำการคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็การลองผิดลองถูกนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับ Active Learning คือการเปลี่ยนจากห้องเรียนที่มีผู้สอนมาเป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันนะครับอาจารย์ไม่ได้เป็นคนพูดคนเดียวแต่เป็นโค้ชคอยตั้งคำถามให้เราคิดนะนิสิตก็ไม่ได้เป็นคนนั่งฟังเฉยๆครับแต่ต้องกล้าพูดกล้าลองกล้า ทำผิดได้นะครับแก้แก้ใหม่ได้นะครับแล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ที่ผมชอบชอบมากนะก็คือมมสเนี่ยครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่พูดนะแค่แค่พูด สวยๆนะครับแต่ทำจริงนะทำจริงศาลจำลองของคณะนิติศาสตร์นี่แหละครับคือภาพที่ชัดที่สุดของ Active Learning นะครับนิสิตไม่ได้แค่รู้ว่ากฎหมายเขียนว่าอะไรแต่ได้ลองใช้กฎหมายจริงในสถานการณ์จริงๆนะครับแต่ไม่ต้องมีจำเลยตัวจริงเท่านั้นเอง <laughs> กิจกรรมนี้ก็มาช่วยฝึกให้คนเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงครับฝึกความมั่นใจฝึกการทำงานเป็นทีมฝึกการสื่อสาร ฝึกคิดในมุมมองของผู้อื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่สุดคือฝึกให้เข้าใจว่าความรู้จะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อเราใช้มันเป็นครับเพราะว่ามันคล้ายกับเวลาเราขับรถเลยครับเราจะไม่มีทางขับรถได้ด้วยการดูอ่านคู่มืออย่างเดียวเนาะนะฮะต้องจับพวงมาลัยจริงถึงจะรู้ว่าเบรกอยู่ตรงไหนเกียร์ต้องเข้าแบบไหนและที่สำคัญเนี่ยต้องรู้ว่าขับแล้วจะไปทางไหน Active Learning ก็เหมือนกันครับมันคือการให้โอกาสเรานะครับขับชีวิตของตัวเองตั้งแต่ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยครับและผลลัพธ์ของมันก็ไม่ใช่แค่เกรดดีครับแต่คือการสร้างทักษะชีวิตที่อยู่กับเราไปตลอดครับในมุมของผู้สอนเองนะครับแนวคิดนี้ก็เปลี่ยนวิธีสอนทั้งระบบเลยล่ะครับอาจารย์เนี่ยไม่ได้ต้องเป็น คนตอบทุกคำถามครับแต่กลายเป็นคนสร้างคำถามที่ดีครับเพราะบางครั้งเนี่ยคำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราบอกนักศึกษานิสิตนะครับแต่คือสิ่งที่นิสิตนักศึกษาเนี่ยค้นพบด้วยตัวเองครับสิ่งที่ผมเห็นว่าสวยงามที่สุดคือบรรยากาศในห้องเรียนที่เปลี่ยนไปจากต่างคนต่างเรียนกลายเป็นเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนิสิตเนี่ยต่างก็มีบทบาทมีเสียงมีพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นกันนะครับและที่สำคัญครับทุกคนได้เห็นคุณค่าของการฟังผู้อื่นนะครับซึ่งเป็นรากของความเข้าใจ นะฮะและก็ตรงกับหัวใจของคำว่ายุติธรรมเลยล่ะครับผมเชื่อว่าแนวคิดแบบนี้ไม่ได้ใช้แค่กับนิติศาสตร์นะคณะนี้เท่านั้นนะครับแต่ใช้ได้กับทุกคนนะครับทุกสาขาไม่ว่าคุณจะเรียนบัญชีศิลปกรรมวิทย์สุขภาพหรือสื่อสารมวลชนครับการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อคุณกล้าลงมือทำครับดังนั้นครับถ้าตอนนี้คุณกำลังเรียนอยู่ครับแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวิชานี้มันยากจังเลยลองเปลี่ยนวิธีคิดดูครับอย่ารอให้ถึงตอนสอบแล้วค่อยเข้าใจแต่ลองลงมือทำตั้งแต่วันนี้ครับเพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงนะครับไม่ได้เกิดจากตอน เราจำได้นะครับแต่มันเกิดตอนเราเข้าใจจนทำได้จริงต่างหากนะครับ และนี่ครับคือพลังของ Active Learning ที่มมสกำลังผลักดันให้เกิดในทุกคณะทุกห้องเรียนและในทุกหัวใจของนิสิตมมหาสารคามกันครับเพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนที่เราได้ลงมือใช้ชีวิตไปพร้อมกับมันครับ
Shh, let me tell you a secret.
ครับพอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่าศาลจำลองเนี่ยมันมันมันอย่างไรมันไม่ใช่แค่กิจกรรมธรรมดาเนาะไม่ใช่กิจกรรมธรรมดาแต่มันคือบทเรียนชีวิตจริงนะที่ห่อไว้ในรูปแบบของการเรียนครับเพราะในศาลจำลองนั้นนิสิตไม่ได้แค่ซ้อมพูดนะแต่ได้ซ้อมเป็นคนนะฮะ คนที่ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองนะครับคนที่ต้องกล้าพูดในสิ่งที่เชื่อและที่สำคัญคือคนที่ต้องรู้จักฟังอย่างเข้าใจครับ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าผู้ฟังทุกคนไม่ว่าจะเป็นนิสิตจากคณะไหนหรือแม้แต่คนที่จบไปแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันครับเพราะในชีวิตจริงเนี่ยเราทุกคนต่างก็ต้องว่าความในแบบของตัวเองอยู่ทุกวันแล้วครับบางคนก็ว่าความกับเวลาบางคนก็ว่าความกับความฝันบางคนก็ว่าความกับความกลัวในใจของตัวเองครับกิจกรรมนี้สอนเราว่าการเตรียมตัวสำคัญพอๆกับความกล้านะครับ ก่อนจะขึ้นศาลจำลองนิสิตก็ต้องเตรียมเอกสารศึกษาคดีซ้อมพูดอย่างหนักครับนั่นก็ไม่ต่างจากชีวิตเราหรอกครับถ้าอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมให้ดีที่สุดครับแล้วค่อยกล้าออกไปทำจริงครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือการฝึก คิดเป็นทีมครับในศาลจำลองไม่มีใครว่าความคนเดียวครับทุกอย่างเนี่ยต้องอาศัยการวางแผนร่วมกันครับแบ่งหน้าที่และสนับสนุนกันครับฟังดูเหมือนเรื่องในห้องเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วนะมันคือทักษะชีวิตล้วนนะครับเพราะไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพไหนครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ที่ทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับและที่สำคัญที่สุดคือศาลจำลองเนี่ยยังปลูกฝังจริยธรรมของนักกฎหมายในยุคที่ข้อมูลไหลเร็วข่าวปลอมกระจายไวครับการตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลและความถูกต้องคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับศาลจำลองเลยไม่ใช่แค่การฝึกใช้กฎหมายครับแต่ว่าเป็นการฝึกใช้ความยุติธรรมในหัวใจครับ และผมอยากฝากถึงนิสิตหรือว่าคนฟังที่อาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอหรือเรายังไม่พร้อมที่จะลงมือทำ จำไว้นะครับ คนเก่งทุกคนเนี่ยเริ่มจากการลงมือทำทั้งนั้น ไม่มีใครพร้อมตั้งแต่วันแรก เหมือนนักกฎหมายที่เริ่มจากศาลจำลองก่อนศาลจริงล่ะครับ คุณก็เริ่มจากลงมือในพื้นที่เล็กๆของตัวเองได้เหมือนกันครับ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด และอย่าลืมดีใจกับทุกก้าวเล็กๆของตัวเองด้วยครับ เพราะมันคือหลักฐานว่าคุณกำลังเติบโตครับ สุดท้ายผมอยากให้เรานะครับจำไว้ว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนนะ แต่จบเมื่อเรากำลังหรือว่ากล้าลงมือทำสิ่งที่เรียนรู้นะครับ และใช้มันเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมครับ ถ้าคุณเริ่มจากจุดเล็กๆ แบบนิสิตคณะนิติศาสตร์ที่กล้าขึ้นศาลจำลองในวันนี้ วันหนึ่งคุณก็อาจจะได้เป็นได้ขึ้นในเวทีจริงของชีวิตนะฮะด้วยความมั่นใจเหมือนกันล่ะครับ
Check. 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 Check.
เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เราเดินทางผ่านเรื่องราวศาลจำลองไปด้วยกันครับ ตั้งแต่ภาพนิสิตที่ขึ้นว่าความ บน เวทีไปจนถึงแนวคิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ทำให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ใช่แค่สถานที่ให้ความรู้แต่เป็นพื้นที่สร้างคนให้พร้อมกับชีวิตนะฮะ สร้างคนให้พร้อม การใช้ชีวิตนะฮะ ตอนนี้ผมอยากจะชวนทุกคนนะฮะหลับตาลงสักครู่นะครับ และถ้ากำลังฟังระหว่างขับรถก็อย่าหลับนะครับ <laughs> ลองถามตัวเองว่านะครับเรากำลังเรียนรู้สิ่งที่เรารักจริงๆ หรือแค่เรียนเพราะต้องเรียน เราเคยลงมือทำสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วหรือยังครับ เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่ทำให้การเรียนรู้มีความหมายไม่ใช่คะแนนหรือว่าเกรดนะครับ แต่คือความกล้าที่จะลงมือทำและใช้สิ่งนั้นพัฒนาตัวเองครับ นิสิตนิติศาสตร์มมสที่กล้าขึ้นศาลจำลองในวันนั้นนะฮะอาจจะยังไม่ใช่นักกฎหมายที่เก่งที่สุดในโลกครับ แต่พวกเขาได้เริ่มว่าความกับความกลัวของตัวเองแล้วครับ และนั่นอาจจะเป็นชัยชนะที่สำคัญ กว่าคำตัดสินของศาลไหนๆครับ ผมว่าสวยงามครับสวยงามความสวยงามของการเรียนรู้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ไม่ใช่การรู้มากที่สุดครับ แต่คือการรู้จักเปลี่ยนตัวเองทีละนิดครับ เพราะทุกครั้งที่เรากล้าทำสิ่งใหม่เนี่ยเราก็กำลังสร้างเวทีชีวิตของเราเองนะครับก่อนจะจากกันวันนี้ผมอยากจะฝากคำถามเล็กๆไว้ให้คิดเล่นๆนะครับ ถ้าในชีวิตคุณมีโอกาสสร้างศาลจำลองของตัวเองเนี่ยคุณอยาก ใช้มันซ้อมบทบาทอะไร อาจจะเป็นศาลจำลองแห่งความฝันที่คุณได้ลองผิดลองถูก หรือว่าศาลจำลองแห่งความกล้าที่คุณได้ยืนต่อหน้าความไม่มั่นใจ แล้วพูดออกมาว่าฉันพร้อมจะเริ่มต้นแล้ว ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอย่างไรครับ ขอให้จำไว้นะครับว่าทุกการเรียนรู้มีค่าเสมอนะครับ และทุกก้าวที่คุณเดินมันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตที่กำลังถูกเขียนด้วยมือของคุณเอง ขอบคุณที่อยู่กับผมในตอนนี้ของรายการ MSU Insider ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามรายการไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนหน้าเราจะพาคุณไป insight อีกมุมหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เรื่องราวที่อาจทำให้คุณยิ้มคิดและก็รักการเรียนรู้มากขึ้นอีกนิดนะฮะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ วันนี้ ผมขอให้วันนี้ของคุณนะครับเป็นวันที่คุณกล้า กล้านะครับ กล้าว่าความกับความฝันตัวเองอย่างมั่นใจนะครับ สวัสดีครับ